โอ้ปูขึ้นมาแห้งแต่น้อมือนี่เนาะ
โอ้ ปูมาแห้งคัก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เลข
บ้านนี้เหลือตัวที่ถือบ่เอาติ เหลือตัวเดียวพอ
สาธุเด้อเทพบุตรเทวดาเทพไทยเทวาทั้งหลาย ฤาษี ขออาราธนาปู่ไผ่เด้ออาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง ผู้ขาจึงอาราธนานิมนต์ขอเด้อปู่ไผ่เอ้ย มาซอยลูกซอยเต้ามาสั่งประตูโขงซอยเด้อพ่อเด้อ
เดี๋ยวครับพี่น้องลายมือปูขาวเดี๋ยวแอดเดี๋ยวมาให้ ครับวันนี้เพิ่นบอกว่ารัฐบาลไทยครับ โอ้ปูขึ้นมาแห้งแต่น้อมือนี่เนาะ
โอ้ ปูมาแห้งคัก มาแห้งป่านนี้แตกแค่สามตัว เออเอา มนต์นิมนต์ปู เป็นจังไดน้อปู
มันจะได้ลูกหลานเอ้ยพากันอยู่ดีไม่แห้งบ่สู้นะลูกหลานเอ้ย
มีอยู่ดีมีแห้งอยู่ปู
ปู่มรณภาพไปหลายปี แล้วลูกหลานก็ยังอยู่เนาะลูกหลานเนาะ
จ้า
ปู่มาสร้างเร็วๆสร้างบ่แล้ว สังขาร มันย่อมเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา เอา ในเมื่อฤาษี มนต์ปู่มาสั่งซอย ปู่สิมา ลูกหลานเอ้ย บ้านเฮา อยู่ดีกินดีสุขสุขคนอยู่บ่ลูกหลาน
ก็คอยอยู่ปู ผู้กินบ่ดีก็มี
เอา ฤาษีนิมนต์ปู่มา
ตั้งหันให้นะ
ให้สร้างซอย
นำเนี่ย
ซอยนั่นแหละ โอ้ย
กินหมากบ่
โอ้ปู
อันนี้เฮ็ดอิหยังทำอิหยังไง
คือเป็นตะเมียแท้น้อ
ลูกหลานเลย
ปูก็สิเมื่อยเนาะปูเนาะ
พักผ่อนก่อนเด้อปูเด้อ
มื้อนี้ลูกหลานก็ทำพิธี ว่าวันที่29อย่ามาขอย้ำอยากให้ปู่ย้ำตัวเลขตัวเบอร์ให้นี่ละปู่ พ่อหาลังเทียมี ได้ร่วมสร้างร่วมแปลงประตูโขงว่าซ่านปู่
ฤาษี เรามนต์ปู่มาให้สร้างประตูโขงซอย
ครับผม
นิมนต์ปูนแล้วผู้มีหูแก้วตาทิพย์เนาะ จังสิแล้ว
ปูสันบ่เป็นแต่ลูกหลานเนาะนี่ ในเมื่อลูกหลานให้ปู่สิรับไว้ได้อลูกหลานเด้อ
ครับ
ในยุคปู่มันบ่มีอันนี้ลูกหลาน ลูกหลานให้ปู่ก็สิรับไว้เป็นสิริมงคลเด้อก่อนค่ำมื้อ ให้ลูกหลานได้ขึ้น ลอยเท่าพันทวีคูณด้วยลูกหลานอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนอย่าไข้ ปู่ก็สิ จังมันกวดยังบ่ไหวบูชา ลูกหลาน
ผม
มุ่นปูมาจังจะได้หยังน้ำปูลูกหลายปูซอยอีหยังเด้อ
อยากได้รหัสโศกรหัสทรัพย์
รหัสทรัพย์แล้วปูที่สำคัญปู
งวดวันที่1นี่ละปูวันที่1 ธันวาคม 2565นี่แหละครับ
ของที่มาฮอดได้บ่ ลูกหลานเอ้ยคือพากันเป็นแต่ม่วนแต่ละหงเดืองนี่เฮ้
โอ้มวนคักอยู่ปู
ปูขาวก็มานาคน้อย
โอ้ปูอือลือเพิ่นก็มาเนาะมาหาลูก เพิ่น ภูเขาก็มาสั่งซอย เอ้ยผู้ข้าสั่งวัดว่าอารามบ่แล้ว สังขารก็ได้ละ ลง โลยลาแก่ถึงการเวลา ปู่ฤาษี มนต์ผู้ขามาสั่งซอยผู้ขาก็สิมาสั่งซอยลูกซอยหลานจนแล้วจนทั่วพุ่นล่ะ เอ้ย ยังมาผู้
มุนพละ
เอาไปเอาไป
กระดานบ่ปู
กระดานให้ปู
บ้านนี้ กระดานกระดาน
กระดานกระดานเอ้ย
กระดานครับ
เอาอันนั้นได้ก็เอา
เอออันนั้นก็ได้ครับ
อ่า
ลูกหลานเอ้ยจำหน้าผู้ไว้เด้อลูกหลาน ผู้สั่งวัดบ่เดียวผู้สังขารกันละไปจากโลก ป่วยอยู่นี่บ่พอเขาก็หามกลับขึ้นไปปัวอยู่บ้านเทื่อ
ปูไผ่ด้วยเนาะปู
โอ้ยปู อารมณ์ดีเด้
กุดปูนี่พากันบูรณะไว้เด้อล่ะ
พอใจ
เก่าๆนั่นน่ะจะพากันมางถิ่มเด้อ
กุดน้อยๆบ่ปู
ลงน้ำตา น้ำพรปูก็ยังคือเก่าอยู่
ประตูโค้งแล้วจังเฮ็ดเนาะปูเนาะ
สั่งประตูโค้งแล้วสักคน แล้วยี่หรอกตั้งปีใหม่นี่ก็แล้ว
หลังปีใหม่ก็แล้วเนาะปูเนาะ
ผมเขียนจังไดเขียนได้ดิ
ถอดให้ปูแน่เปิดให้ปูแน่เด้อ
หลานเอ้ย อยากน้ำมนุษย์มาหน้าอยากน้ำอัดน้ำเบียร์น้ำถังลูกหลานเอ้ย เอาลูกหลานเด้
โอ้ยทางน้ำเจ้าบ่
อ
เอามา
ผู้สินโมทนาสั่งน้ำลูกน้ำหลาน
เอาไว้ทางน้ำนะ มา อย่าปิดอย่าบังเด้อปู
บ่ปิดบ่บังดอกให้ลูกหลาน
เอาชัดๆจ้า
ปูไทย
7
เก้า
9
ห้า
5
795ยังเหมือนเดิม
6
สาม
3
ออกแสงอีกแล้ว ออก แต่ว่า63นี่ปูเพิ่นย้ำเด้ ย้ำแล้วย้ำอีก ยังอยู่ตัวเก่าอยู่63นี่
795 กับ 63
อันนี้75เด้นี่75
เบิ่งออกบ่ลูกหลาน เบิ่งออกบ่
เบิ่งออกอยู่ปู
ออกอยู่ปู795กับ63เนาะปูเนาะ
795
ลายมือปูเขียนไว้ เขียนไว้ จับไว้ดูลูกหลานเด้อ
ปูไผ่ขอสร้างด้วย
เป็นตัวเลขบ่
เราบ่เลยปู
พุทธังเบิกฟ้า ธัมมังเบิกดิน สังฆังเบิกบาดาล เบิกทุกด้านเบิกทุกทิศ เบิกทุกทาง เบิกทั้งแปดอรหันต์ ก็เช่นเทพเทที่ว่ามาร่วมอนุโมทนาสั่งประตูโขงสวยผู้ขาแนะนำผู้ไผ่ ขอให้เทพเทที่ว่าเด้อที่ลงมาสวยกันทุกๆพระองค์ ผู้ขา ถึงศิละสังขารไปด้านหลายพรรษาแล้ว ผู้ขาจึงขอได้จิตนอบน้อมถวายแด่คุณพระรัตนตรัย ขอให้ผู้ขา พาลูกพาหลานได้สร้างสำเร็จเด้อ ตัวหนังสือปูมันที่เป็นจังซี่บ่งามคือปูดอกที่ เป็นจังซี่ละ เพราะว่าตัวหนังสือผู้เฒ่ามันขี้ลายมันบ่ขี้ลายเอ้ลูกหลานนี่ โอ้คือเกือบหนีบัดนี้
<laughs> ห้วยอย่าให้ลุยปู เออ
บ่หนี
เอามานี่ปูสิเหยียบคักๆครับผมลุกขึ้นแล้วครับ
เอา เอา
เก็บไว้อยู่สั่งมั่งแล้วเด้อครับพี่น้อง FC
โอ้ยก็มืดบ่เห็นหง
เออ อยู่ดีมีแห้ง
อื้อ
หลานสาวผู้ใดรับเอาน้ำปูก็รับสั่งเอาเด้อลูกหลานเด้อ ผู้ใดรับเอาสั่งเอารับเอาลูกหลาน สั่งพระหมู่พระธรรมลูกหลานเด้อ โอ้ย ให้นำผู้ไผ่ ผู้ที่ละสังขารไปหลายปีหลายพรรษา ในเมื่อฤาษีอารัตนาอัญเชิญปู่มาสั่งซอย เป็นงวดแรกงวดนี้ ปู่สิให้ลูกให้หลานสร้างประตูโขง แล้วก็ทั้งพญานาคทั้งเกาตระกูล แล้วก็ปู่พุ่มที่นี่เพิ่นพาสร้าง ให้ลูกให้หลานจงสำเร็จมรรคผล จงสำเร็จไปด้วยดีโดยบ่มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นด้วยลูกหลานเด้อผู้ขออวยพรลูกหลานจงมีโชคมีลาภ จงลำลำเรื่อยๆลูกหลานเด้อใส่ปีใหม่
สาธุ
ครับขอจักหน่อยในเด้
สาธุ
อวยพร
อบาดนี้พี่น้อง
ให้ลูกให้หลานเด้อลูกหลาน
เดี๋ยวไปตั้งให้พี่น้องเพิ่นเห็นหลายๆก่อน
ให้ลูกให้หลาน จงมีแต่ความสุขความเจริญจงพากันทนุ บำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปลูกหลานอย่าให้มีลาโดยลูกหลานเด้อ ให้พระพุทธศาสนาได้เหลื่อมหุ่งเฮืองเหลืองเหลือง สร้างจงแปลงซอยกันคนละไม้คนละมือ ขอให้ลูกให้เต้าจงมีแต่ความสุขความเจริญด้วยมีเงินมีทองใส่อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้อย่าจนเด้อลูกหลานก่อนคำปูเด้อ ปูเป็นคนเว้าผงผางเป็นคนเว้าแห้งแง่จักน้อย ให้ลูกให้หลาน อย่าว่าปูหายปูหยังปูบ่เคยหายลูกหายหลานเว้าเสียงดังแต่ว่าใจปูนั่นฮักลูกฮักหลานหลาย ถึงปูสิละสังขารไปโดนให้ลูกให้เต้าเด้อลูกหลานจงร่ำร่ำรวยๆพากัน สร้างบำรุง พระศาสนาต่อไปลูกหลานเด้อมื้อนี้ ปู มาให้สุขให้ลาภลูกหลานมาอวยพรให้ลูกให้หลานพุ่นละ ถึงวัน ที่ห้าค่อยพ้อกันเด้อลูกหลานเด้อปู่สิมาสันหมาก สัญญาสุขนำเด้อลูกหลานเด้อ
วันที่ห้า
ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง วันที่ห้าพ้อกัน
วันที่ห้าปูสิมาอีกบ่จ้า
แม่นวันที่ห้า วันที่ห้าปู่สิมาหาลูกหาหลาน มาเขี่ยวหมากสูบยานำลูกหลานเด้อ เอายาให้ปู่จักเก้ากอกพุ่นละ
วันที่5มาสูบยาเก้ากอกครับผม
อืม
ครับวันที่หามาสูบยาเก้ากอกก็คือเก้าหาเด้อครับพี่น้อง FC อย่าลืมครับ
วันที่ห้าสิมาสูบยาออก5995
5995ครับ
จ้า
อันนี้ไล่ ครับแคปได้ แคปได้แคปเลยครับพี่น้องครับ 97 795ครับ
อืม
เดี๋ยวได้พี่น้องเดี๋ยว
นี่คือลายมือปูเด้อค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอคือ แคปหน้าจอเลย ปูเพิ่นย้ำให้แล้ว63 63วงกลมให้แล้วก็59อันนี้ก็สิแม่น75เนาะ 75
แม่น75 74วิ75เหือน75
เจ็ดหาหรือเจ็ดหยังเนี่ย
795 3ตัว2ตัว63แล้วก็
มาเอา
75 79อ่ะ
คุณเดือนเพ็ญนะครับขอบคุณหลาย
เดี๋ยวจะเฝ้าล่าเลยไหมล่ะขอท่านเฮ็ดยังแล้วอยู่
5 6 3 7 5
เฝ้าล่าเลยขอท่านเฮ็ดยังแล้วอยู่เลย
จังไดบัดนี้ปูอันนี้สิ
จะเฝ้าล่าเลยท่านเฮ็ดยังแล้วอยู่
เอาล่าแล้ว
โอ้
เอาน้อยไปร้อยขึ้นร้อย
เสสังแล้ว
รถเจ๊ตังรถแจกเพิ่นไปเพิ่นติ
แม่เพิ่นสิเมีย
เอามาเอาน้ำกันเด้อ
เอารถหลาย795 63ครับสาธุ
มากส้มผู้มากินห้องท้องจักหน่อยเนี่ย
นี่บ่อยส้มผู้
บ่จ้านั่นนั่น
เป็นอันจังซี่บ่แม่
แม่นจ้า
5กับ 6 3
รู้สึกว่าสิเมียละสิล่าแล้วเตี้ย
นี่บ่อยนี่เอาส่งแน่เอาเพื่อนเดี๋ยวข้าวพันตา ข้าวพันตา
เด็ดๆ63มัน
เอาไปปูโชว์ให้แล้วนะครับ
นี่แม่นปูย่ำตัวนี้
แสดงว่า
เมื่อนั้น925
795 63 74 แค่นั้นเด้อครับ
ก็ยัง ตัวเก่าคือเก่า แต่ว่ามัน
เจ็ดเปลี่ยนแต่สองออกเป็นเจ็ดเลย
จ้ะแต่ว่าหน่อยลงบาทนี่
มาเอาไหมเอาอยู่เอาน้ำนี่เอานี่ติดอยู่
ตัวเลขหน่อยลงเลยบัดนี้
หน่อยลงค่ะปู
บอกไปมา
สามตัวเม็ดเดียว
แม่น63เม็ดเดียว
795 63 74
7เป็น1ก็ได้
เอาคือสลัดเถอะผู้ใดเลยเหรอ
ครับ
ทะเบียนรถเนี่ยผู้บอกว่าจะมันเสี่ยวทะเบียนรถ ทะเบียนรถขนไปขนมา
1กับ7ตัวเดียวกันดิแม่นนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
6กับ9ตัวเดียวกัน
7กับ3บ่
ย่ำแล้วย่ำแล้วค่ะ คุณผู้ชม
ที่มันเด้อบัด
อันนี้คือรัฐบาลไทย
เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็น ตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะ ตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมด2 ขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดู ใสขึ้นขาวขึ้นนะคะ กันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ FC เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ แล้วก็จะมีนะคะ กาแฟรูมเนาะค่ะ อันนี้แอดก็ดื่มนะคะ ดื่มทุกวันเนาะค่ะ ขาดบ่ได้นะคะถ้าเมื่อใดแอดบ่ได้ กินกาแฟนะคะ แอดจะปวดหัวเนาะค่ะ ก็คือตื่นเช้ามานะคะ ต้องได้กินกาแฟ แอดก็กินตัวนี้นะคะ จะคุมหิวด้วยนะคะสำหรับท่านไหนเนาะค่ะ อยากนะคะ อยากจะลดน้ำหนักนะคะ ลดหน้าท้องเนาะค่ะ นี่ค่ะ กาแฟตัวนี้เลยนะคะรูมนะคะ